สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์กั้งเช่นเคยนะคะ ในเทคนิคการพับผ้าขนหนูแบบม้วนๆบิดๆนะคะ คราวที่แล้วเราพับหงส์เดี่ยวไปนะคะ คราวนี้เราก็จะมาพับหงส์คู่นะคะ มาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะคะสำหรับหงส์คู่นะคะ หงส์คู่ใช้ผ้าขนหนูขนาดใหญ่2ผืนด้วยกันนะคะ มาเริ่มทำที่ตัวหงส์เลยค่ะ เอานิ้วชี้นะคะ กดไว้ตรงกึ่งกลางผ้านะคะ แล้วก็ม้วนผ้านะคะ ในแนวทะแยงนะคะ ม้วนให้มาถึงกึ่งกลาง อีกข้างหนึ่งทำในลักษณะเดียวกันนะคะ แล้วก็ได้ตัวหงส์นะคะ ทีนี้เราก็พับครึ่งตัวหงส์ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดกัน ทีนี้มาทำหางหงส์นะคะ หางหงส์ใช้ผ้าขนหนูผืนใหญ่นะคะ พับแบบพัดนะคะ พับไปพับมานะคะ เสร็จแล้วก็พับครึ่งนะคะ นำไปตกแต่งไว้ที่ตัวหงส์นะคะ ทีนี้หงส์คู่ใช่ไหมคะ เราก็พับอีกตัวหนึ่งนะคะ ในลักษณะเดียวกันนะคะ ทีนี้นำ2ตัวมาชนกันนะคะ แล้วก็ดัดให้เป็นรูปหัวใจนะคะ ตกแต่งหางหงส์ให้สวยงามนะคะ นะคะ แล้วก็ ติดตาให้หงส์นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ นำกลีบกุหลาบนะคะ มาตกแต่งที่หางหงส์นะคะ ปกตินะคะ ตัวหงส์นี้เวลาเขาไปนำไปตกแต่งบนที่นอนนะคะ เขาจะใช้สำหรับห้องสวีทนะคะ เพราะว่าห้องสวีทก็คือเป็นห้องที่คู่รักนะคะ นิยมมาใช้พักผ่อนกันนะคะ เป็นไงคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับหงส์คู่นะคะ ค่ะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ มาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ